พี่น้องมา มากำลังหั่นเนื้อยามเช้า คือพ่อเฒ่าเรากำลังหั่นครับผม สิเฮ็ดเลือดลอยกินมื้อนี้ ก้อยเลือดลอยกิน สดๆ เลือดสดๆ หั่นก่อน หั่นก่อนมาทีนี้ ตอนส่ำนี้นะครับ หั่นตอนส่ำนี้แหละ เลือดพี่น้อง เลือดเห็นบ่ <laughs> กินได้จังซี่เลยนี่ นะครับ เต็มเลยครับ เป็นเนื้อเสือนะครับ เนื้อหมู <laughs> เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อหมูสดๆ นี่นะครับผม ครับ ตอนอันนี้กำลังหั่นอยู่ครับผม ตอนนี้พ่อเฒ่าเรากำลังหั่นอยู่ ครับ ไปเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วเนาะ ครับ ไป พี่น้อง กำลังปรุงครับผม ปรุง ปรุง ปรุงก่อนครับเนี่ย มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พ่อเฒ่าเรากำลังปรุง มาแซ่บนำกันครับผม อาจจะมีเสียงรถเสียงลา ขอโทษขออภัยครับผม เสียงสอดจังหน่อยเนาะ แซ่บ พี่น้องกำลังใส่เครื่องนัวเครื่องหยังครับผม นี่นัว บ่เผ็ดบ่ ใส่อีกจักหน่อย แจ๋ว อันนั้นลาบ อันนี้ลาบ ลาบด้วยครับ อันนี้ลาบ อันนี้ลาบ อันนี้ก้อยครับผม ก้อยเลือดลอย อันนี้ลาบนะครับเด้อ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ก้อยเลือดลอยนะครับ นี่เลือด แซ่บบ่ ขาดหยัง ขาดนี่บ่
ชูรส
<laughs> ขาดผงนัวครับผม ขาดผงนัว ขาดผงนัวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ตัวนี้ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย พี่น้องทุกท่านเนาะ เดี๋ยวซิมใหม่ครับผม เดี๋ยวซิมอีกรอบนึง บ่แซ่บ บ่ทันได้ใส่ผงนัว
ซิมใหม่
ซิมใหม่พี่น้องเอา แซ่บเหรอ แซ่บแล้ว <laughs> แซ่บเลยนี่ บ่เผ็ดใส่อีก เออ โอ้ ปรุงหลายอย่างเว้ย กินเผ็ดด้วยกันได้พ่อเฒ่าก็ได้
เขากิน
ฮะ
บ่เผ็ดเลยนี่
บ่เผ็ดดิ เออ พี่น้อง อันนี้ลาบเด้อ อันนี้ก้อยนี่ ก้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ว่า แซ่บนึง แซ่บละไป พี่น้องทางร้อยเอ็ดสิเบิ่งเลยนะ
ตัวนี้เลือด
พี่น้องทางร้อยเอ็ดสิเบิ่ง
ที่เป็นจังต่างได้
จางอีกแล้ว ใส่เกลืออีกเนาะ
ปั๊บ ไว้แต่เอาไป
หิวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเช้าแล้วนี่ กินข้าวเช้าเหมือนกัน <laughs> อันนี้สิกำลังสิก้อยเลือดลอยครับผม อันนี้กำลังสิก้อยเลือดลอยครับ พ่อเฒ่าเรากำลังสิก้อยเลือดลอยเด้อ <coughs> เป็นตาแซ่บครับผม สีสัน สีสันเนาะ โอ้ แดดส่อง
ชิมมือ
ชิมมือ ชิมมันกันครับ
แซ่บไหม
เดี๋ยวผมชิมมันกันนะ โอ้ นี่ <laughs> แซ่บแล้วครับผม ติดปากผม บรีบรี โอ้ แซ่บแฮง อันนี้กำลังสิก้อยเลือดลอย นี่เลือดเฮา เออ แดงๆ ครับผม สดๆ เลยนะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ ยามเช้าครับผม ครับ แดดอาจสิส่องเลยนะครับ
บอกนกวางมือเมี่ยงเขา
ครับ ไปตอนเฮ็ดตอนนี้แล้วครับ เออ ใส่เลือด ใส่เลือด เออ หมดแล้วครับ เลือดลอย เลือดแดงๆ เออ เป็นก้อน เป็นก้อนเนาะ เออ ตักใส่ถ้วยครับผม ตักใส่ถ้วย เออ พอ พอ พอก่อน <laughs> พอก่อน พอก่อน เด้อ แซ่บเหมือนกันเด้อ ข้าวเช้าเด้อ พี่น้องเออ จะโดยเชิญ จะโดยก่อน
ไป